สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีหารากที่ k ของจำนวนจริงบวก r โดยใช้ลิมิตของลำดับนะ คลิปก่อนหน้านี้ก็มี สูตรของลำดับที่สามารถหาค่า รากที่ k ของจำนวนจริงบวกได้นะในคลิปนี้ก็ แนะนำอีกหนึ่งสูตร นะก็เรียนแบบทบทวนม.ต้นกันนิดนึง นะนักเรียนม.ต้นนะเวลาหารากที่2ของจำนวนจริงบวก365นะเขาก็จะมาแบ่งตัวเลขเป็นทีละ2หลักนะ65กลุ่มหนึ่งนะ3กลุ่มหนึ่ง 00 00 00อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ต่อไปก็หาจำนวน นะจริงนะ1คูณ1ได้1เนี่ย2คูณ2ได้4มันเกินเลข3แล้วก็ใช้1คูณ1หลักแรกก็เป็นเลข1 3ลบ1เหลือ2นะ เลข1ตัวนี้จะดึงลงมาก็เอา2คูณ นะ แล้วก็หาจำนวนเต็มนะ ค่ามากสุดที่ คูณกับนะ2นะ หาตัวเลขจำนวนเต็มมาต่อท้ายนะแล้วก็จำนวนเต็มตัวนี้คูณกับเลขตัวใหม่ที่เกิดขึ้น มากสุดที่ยังไม่เกิน265นะเลือกและเลข9คูณแล้วได้เป็น261นะ265ลบด้วย261เหลือ4ดึง0 2หลักลงมา ถัดไปเลข9ตัวนี้ก็คูณได้2เป็น18นะเลข1ไปทดรวมไว้กับเลข2เป็น38หาเลขมาต่อท้ายนะก็ลองดู1นะ1คูณ381เลข2 2คูณ382มันเกิน400ในที่นี้ก็ใช้เป็น381นะ400ลบด้วย381เหลือ19นะ ค่าประมาณนะรากที่2ของ315ก็ 19.1 นะมีเวลาก็ทำต่อนะอยากรู้เหตุผลแท้จริงทางคณิตศาสตร์ไปดูคลิปหมายเลข53นะอันนี้ได้จากเครื่องคิดเลขนะอย่างน้อยที่เราทำมาขณะนี้เนี่ย ก็ถูกต้อง3ตำแหน่งแล้วล่ะนะ อันนี้คือความรู้นักเรียนม.ต้น ความรู้นักเรียนม.ปลายเนี่ย นักเรียนม.ปลายเรียนเกี่ยวกับลำดับลู่เข้าลู่ออกนะการตรวจสอบลำดับนะในวิชาแคลคูลัสก็มีเหมือนกันนะตรวจสอบลำดับลู่เข้าลู่ออกนะมีวิธีเยอะ ในที่นี้เอาประโยชน์มาใช้เลยนะ ลำดับสูตรนี้เนี่ยนะ ถ้าลู่เข้าแล้วจะลู่เข้าสู่รากที่2ของ365มาดูเหตุผลกันว่าทำไม สมมุติ ลำดับตัวนี้ลู่เข้านะ คณิตศาสตร์ก็ต้องพูดละเอียดแบบนี้นะต้องสมมุติว่าลู่เข้าก่อนแล้วก็ทำงานต่อ นะ ลำดับตัวนี้ลู่เข้านะก็แปลว่ามีจำนวนจริง a ที่ทำให้ลิมิต x n n เข้าใกล้ infinite มีค่าเป็น a ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตนะอันนี้เป็นลำดับย่อยตัวนี้ก็ถือเป็นลำดับย่อยลู่เข้าสู่ค่าเดียวกันก็เข้าสู่ค่า a ทั้งคู่ จากสมการนี้นะหาลิมิตทั้งสองด้าน ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็น a นะ ทางด้านนี้นะใช้ทฤษฎีบทลิมิตครบถ้วนเลย ลิมิตผลต่างเท่ากับผลต่างของลิมิตนะลิมิตผลคูณเท่ากับผลคูณของลิมิต มาดูกันทีละบรรทัดนะ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ก็นะลิมิตผลต่างนะลิมิต xn ก็เป็นตัว a นะ ถัดไปหาลิมิตตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยนะข้างล่างเป็นผลต่างกำลังสอง ตัดกันไปแล้วนะ เหลือแค่ xn บวก xn ลบ1ถัดไปนะอันนี้บรรทัดนี้ลอกมาเฉยๆนะ ลิมิตตัวนี้เนี่ยนะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ตัวนี้ก็เข้าใกล้ a ตัวนี้เข้าใกล้ a ก็เป็น1ส่วน 2a ลิมิตตัวนี้เป็น a กำลังสองแล้วเนี่ย1ส่วน 2a ไม่เป็น0เนี่ยก็เหลือ a กำลังสองลบ365เท่ากับ0เพราะฉะนั้น a ก็คือรากที่2ของ365อันนี้คือเหตุผลว่าสูตรเมื่อกี้เนี่ยถ้าลู่เข้าต้องลู่เข้าสู่รากที่2ของ365นะแล้วก็ ใช้เครื่องคำนวณเลยนะใครเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็น coding Python แล้วก็ไปเขียนโปรแกรม เริ่มต้นก็ x 0เป็น10 x 1เป็น20เนี่ยเลือกให้คลุมค่ารากเนี่ย365เนี่ยยกกำลังสองก็มากกว่า100น้อยกว่า400อยู่ระหว่าง2ตัวเนี่ยนะ คำนวณไปเรื่อยๆสังเกตดูว่าเห็นไหมเวลามันลู่เข้านั่นน่ะมันจะลู่เข้าสู่ค่าเดียวกันเนี่ย ทำต่อไปอีกก็ได้เลขตัวนี้แหละนะ เพราะรากที่2ของ315ก็เลยมีค่าเป็น 19.10497317453 เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีของนักเรียนม.ต้นก็หารยาวนานๆจะได้เลขตัวนี้ ถ้าใช้วิธีของนักเรียนม.ปลายนะแต่ต้องมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะเครื่องคิดเลขอย่างน้อยนะ เขียนโปรแกรมคำนวณ Python Coding แล้วก็เขียนได้ การหารากที่ k ของจำนวนจริงบวก r โดยใช้ลิมิตของลำดับ สูตรนี้จะแตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้นะลองย้อนกลับไปดูนะสูตรต่างกันแต่ให้ผลเหมือนกันคือถ้ามันลู่เข้าแล้วจะลู่เข้าสู่รากที่ k ของจำนวนจริงบวก r สมมุติลำดับตัวนี้ลู่เข้าเนี่ยก็แปลว่ามีจำนวนจริง a ที่ทำให้ลิมิต xn x เข้ากับ infinite มีค่าเป็น a Xn บวก1ลำดับย่อย xn ลบ1ก็เป็นลำดับย่อยเนี่ย ลำดับย่อยลู่เข้าสู่ค่าเดียวกันนี่คือทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับลิมิต จากสมการนี้หาลิมิตทั้งสองด้านด้านนี้ลู่เข้าสู่ค่า a นะด้านนี้ก็ลิมิตผลต่างเท่ากับผลต่างของลิมิตลิมิตผลคูณเท่ากับผลคูณของลิมิตเนี่ยทฤษฎีบทลิมิตครบถ้วนเลย นะจากบรรทัดนี้นะ อันนี้เป็นเศษส่วนกับเศษลงมาด้านล่างเนี่ยเป็นโครงสร้างนี่ นะบรรทัดนี้ก็ลอกมาอย่างเดิมนะ ถัดไปนะ a กับ a ลบทิ้งกันไปแล้วนะ ลิมิตตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็น0นะ โครงสร้างนี้เนี่ยนะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น แยกตัวประกอบเนี่ยเน้นเลยนะนักเรียนม.ต้นเขาท่องจำกันผลต่างกำลัง3ผลต่างกำลัง4ผลต่างกำลัง5นะผลต่างกำลัง3หารด้วย p ลบ q ได้ตัวนี้ ผลต่างกำลัง4หารด้วย p ลบ q ได้ตัวนี้นะ ก็แปลว่าเนี่ยพจน์นี้เนี่ยใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นมันก็จะเหลือโครงสร้างแค่เนี่ย xn กำลัง k ลบ1 xn กำลัง k ลบ2คูณ xn ลบ1นะมีจำนวนพจน์ทั้งหมด k นะ แต่เนื่องจากพอ n เข้าใกล้ infinite ลิมิต xn มันเข้าใกล้ a นะก็แปลว่า a กำลัง k ลบ1อันนี้ก็ a กำลัง k ลบ1มีทั้งหมด k พจน์ก็เป็น k คูณ a กำลัง k ลบ1นะ เพราะลิมิตตัวนี้นะ สามารถหาค่าได้แล้วนะ ลิมิตผลคูณเท่ากับผลคูณของลิมิต นะสองตัวนี้คูณกันเป็น0เนี่ยนะ แล้วก็ตัวนี้มันคือ1ส่วน k คูณ a กำลัง k ลบ1ก็แปลว่า a กำลัง k ลบ r ต้องเป็น0 a กำลัง k ต้องเป็น r เพราะฉะนั้น a คือรากที่ k ของจำนวนจริงบวก r นะ ก็แปลว่าลำดับตัวนี้ลำดับที่มีสูตรแบบนี้ลู่เข้าสู่รากที่ k ของจำนวนจริงบวก r นะสูตรนี้เน้นอีกทีนะสูตรนี้แตกต่างจากสูตรในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยลองย้อนดู2คลิปประกอบกันเนี่ยนะสูตรต่างกันแต่ลู่เข้าสู่รากที่ k ของจำนวนจริงบวก r เหมือนกัน อยากได้รากที่3ของเลข5นะ1กำลัง3ได้1 2กำลัง3ได้8แปลว่ารากตัวนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง1กับ2นะ k เป็น3 r เป็น5แทนค่าสูตรแล้วเห็นไหมกลายเป็นสูตรทั่วไปละ นะเขียนโปรแกรมเลย coding programming Python ตีตารางดูลู่เข้าเลยไหมซ้ำคำนวณถัดไปยังไงก็ซ้ำนะ แปลว่ารากที่3ของ5คือ 1.7099759466767 อยากได้รากที่8ของนะ2022 2กำลัง8 3กำลัง8นะเลือกที่มันครอบคลุม 2022เนี่ย คำนวณละนะ ปรากฏว่า เริ่มซ้ำนะ15ตำแหน่งซ้ำกันหมดเลยคิดเลขถัดไปก็ได้ตัวเดิมเนี่ยนี่คือลักษณะของการลู่เข้าเนี่ย พรากที่8ของ 2022นะ 2.5895 นะเพราะฉะนั้นสูตรโครงสร้างแบบนี้เนี่ยสามารถหารากที่ k ของจำนวนจริงบวก r ได้ นะคำถามก็คือนะ การหา รากที่ k ของจริงบวก r โดยใช้ลิมิตของลำดับ สูตรนี้ มาได้อย่างไรนะ แล้วก็ อยากรู้ที่มาก็ติดตามคลิป ต่อไป สวัสดีครับ